ชีวิตการทำงานในหน่วยงานราชการครับ นี่คือน้องแม็กนะฮะ เขาเป็นพนักงานประจำหน่วยงานราชการที่ว่าการอำเภอลับแลเนี่ยชีวิตดี ดีนั่งห้องแอร์เย็นๆสบาย
ใครก็อิจฉานะห้องนั่งห้องแอร์
งาน อ่างานงานที่ทำก็ไม่ยากนะ อันนี้คือแนะนำวัยรุ่นคนรุ่นใหม่เลยเนาะ คือถ้าคุณคิดอยากจะหางานทำจริงอะแนะนำเลยขอให้แนะนำให้เป็นที่ทำงานที่อยู่ใกล้บ้านเลยเนาะ คือจริงๆมันก็ต้องมันมันก็ต้องแข่งขันกันนะการที่จะทำงานแบบว่าเป็น อยู่ใกล้บ้านอยู่ติดบ้านโดยที่ไม่ต้องไป เผชิญชีวิตนอกบ้านไปต่างจังหวัดไปหางานโรงงานทำไปอยู่บริษัทเอกชนที่มีการแข่งขันกันเนี่ย คือตัวพี่เองอะมีประสบการณ์การทำงานในโรงงาน ยี่สิบ ปีนะพอทีนี้ผมมา บรรจุเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเนาะมาเจองานหน่วยงานราชการโอ้มันแตกต่างกันมากเลยครับ เออเราได้ทั้งความรู้นะ ได้ได้ความรู้ในการทำงานนะได้รู้จักมักคุ้นกับคนในพื้นที่อะไรเงี้ย มันแตกต่างกับงานโรงงานมากงานโรงงานคุณจะอยู่แต่หน้างานหน้าเครื่องจักร ที่มีเสียงดังมีสารเคมีเยอะแยะมีมลภาวะมีอันตรายเกิดจากการทำงานเนี่ย แล้วคุณก็ต้องแข่งกับเวลาแข่งกับเพื่อนร่วมงานนะครับคุณต้องรับภาระความกดดันเกี่ยวกับเป้าหมาย ของของโรงงานของแผนกอะไรเงี้ยเออพอมาเจอหน่วยงานราชการนะมันเป็นงานมันมันเป็นงานที่โอเคนะสบายมันยุ่งจริงมันเยอะจริงแต่ว่ามันสบายมันสบายกว่า แล้วก็ อ่ารายได้ก็มั่นคงกว่าเนาะ คุณไม่ต้องไปทำโอคุณไม่ต้องดิ้นรนนะทำงานแปดชั่วโมงเช้าเย็นกลับ คุณไม่ต้องไปทำโอ หนึ่งจุดห้า รายได้อาจจะไม่สู้โรงงานนะแต่ว่า คุณได้สุขภาพ ได้ความอบอุ่นได้ความใกล้ชิดนี่ อันนี้เขาเรียกว่าพนักงานอะไรพี่พี่พี่เนี่ย
เจ้าหน้าที่กิ่งกาชาด
เจ้าหน้าที่กิ่งกาชาดที่ว่าเขาจะมีอำเภอละคนใช่ไหม
ใช่
ที่เป็นผู้
ของลูกจ้างกาชาด
ลูกจ้างกาชาดเออ
แล้วส่งมาประจำที่อำเภอ
ใช่ลูกจ้างกาชาดเขาจะส่งมาประจำที่อำเภอทุกทุกอำเภออำเภอละหนึ่งถึงสองคนครับก็คือเขาจะมี อ่าความบกพร่องที่ไม่ครบเหมือนเหมือนเรานะแต่ว่าเขาทำงานได้นี่น้องน้องแม็กนี่เขาเก่งมากเลยเขาสื่อสารเขาประสานงานกับ พ่อแม่พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านที่มาติดต่อประสานงานเขียนหนังสือสวยเลยนะสวยกว่าผมอีก เยี่ยม <laughs> ส่วนผมนั้นเป็นอสเพิ่งบรรจุใหม่ฮะ <laughs>
อ้าวไอ้นั่นไปไหนแล้วไอ้ดำๆน่ะ ที่ใส่เนี่ยไม่มี
นะครับฝากไว้สำหรับน้องๆคนรุ่นใหม่ที่จบแล้วอยากจะหางานทำลองมองหางานที่อยู่ใกล้บ้านนะครับเป็นงานที่แบบว่า ทำแล้วมีความสุขเห็นไหมดูหน้าน้องแม็กเลยหล่อทุกวันเลยดูดิ <laughs> มันเดินไปกับผมเขาเรียกมันประหลัดอ่ะ
แต่จริงเหรออ่องไปทำงานมาโรงงานพี่แต่พี่แนนทำงานบริษัท
เหรอครับ
จริงๆแล้วคุณภาพชีวิตถ้าพูดถึงอยู่บ้านเรานี่มันดีกว่าจริงๆนะ
ครับ ดีกว่า แต่โอกาสมันน้อย มันมันหายากก็คือมันไม่ได้เปิดกว้างเหมือนโรงงานเนาะ
ใช่ใช่โอกาสมันน้อย
โรงงานนี่คือมันมีเยอะมีหลายแต่มันต้องแข่งขัน
ใช่
แต่อันนี้คือบังเอิญผมโชคดีเนาะมาสมัครเป็นอสเสือกสอบได้ด้วย
อืม เออใช่อ้าวจริงๆนะโชคคนแย่งกันเยอะนะ
ครับ
แล้วคนแบบว่า
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะ แฟนผมบอกนะ
บอก
พี่สนใจไหม
อ่า
อสผมก็นึกว่ามาเก็บศพไง ผมก็ไม่รู้หรอก
อ่าอ่าไม่รู้หรอกว่าทำอะไร
ผมไม่เอาเลยตอนแรกผมไม่เอา ผมขอตัดหญ้าอยู่กับแม่ดีกว่า
เออเออเออ
สักพักเขาก็ไปบอกนู่นนี่นั่นไปปริ้นข้อมูลอสมาให้ดูมาให้อ่าน แล้วก็ไปบอกไปบอกแม่แม่ก็เลยเชียร์เอาหน่อยนะ
อืมอืม
ลองสมัครดูเผื่อได้เงี้ย ผมก็เออเอาก็เอามาสมัคร
อืม ถือว่าเก่งนะ
แล้วก็เขาก็ปริ้นข้อสอบมาให้อ่านแนวข้อสอบนะ
อืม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 
แล้วก็ปลัดอำเภอที่บ้านโคกเขาก็แนะนำมาว่าต้องอ่านแบบนี้แบบนี้แบบนี้จุดนี้จุดนี้
เออ
แล้วผมก็เปิด YouTube เพิ่มด้วยนะ
อ่า
ของ กระทรวงมหาดไทยเลย
อ่า
เต็มร้อยทุกข้อ
เอาทำเออเออ
พวกไอ้พวกอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะไอ้ กฎหมายของอสอะพระราชบัญญัติพวกเนี้ยเต็มร้อยหมดเลย
เออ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  เออ
ตกอยู่สองข้อ
เหรอ
สี่สิบผมได้สามสิบแปดเต็มสี่สิบ
เออเออดีอ่ะ
รวม overall ทุกอย่างเลยสอบสัมภาษณ์สมรรถภาพร่างกายข้อเขียนสัมภาษณ์ได้อันดับที่สี่
ได้ที่เท่าไหร่ อ๋อเก่งอ่ะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในองค์กรพวกนี้เลย
สี่ ไม่รู้เลยผมมาจากโรงงานยี่สิบปี ผมไม่รู้เรื่องเลยนะว่า
ใช่ใช่
ผมยังไม่รู้เลยปลัดคือใครปลัดมีหน้าที่อะไรผมไม่รู้
ไม่รู้ว่าเนาะมันนอกวงการอยู่
ใช่ นี่แหละ เริ่มต้นนะวุฒิการศึกษาก็มหกเองนะ
อืม
เอออย่างน้องแม็กนี่ก็มหกเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเรียนกับศูนย์การศึกษาพิเศษ เขาจะมีระบบของเขาเนาะ น้องเขาพูดไม่ได้นะครับนี่ต้องบอกก่อน แต่น้องเขาหล่อนะโสดด้วย อันนี้ก็เด็กใหม่นะฮะ อันนี้เด็กใหม่ฮะ <laughs> งาน นี่งานเข้าแล้ว อันนี้คืองานแม็กนะงานที่ต้องทำหน้าที่ที่ต้องทำก็คือลง ลงรับ
อันนี้นี่นี่เอาต้น
นำส่ง